How do you not stand? Look. See? Not standing.
เอาลงหลุมหวะ
What?
ถือยกลงหลุม
What? Here.
โอ้ยจะเป็นยากเนาะ little boy นี่ little boy เอา
No, I'm not standing. See?
หนูก็ดินถมหน่อย
See this?
นึง
No, look.
เอาโอเคได้แล้ว แล้วตัวนี้ยืนตรงไหนนี่ เพื่อนเขานี่ยืนตรงไหน อันนี้ใครบ้าง อันนี้มุตฟา อันนี้อเล็กออดวอต
Yeah, I like looking this side, but.
โอเค เอาทำเองเดี๋ยวมาม่าจะปลูกผักก่อน อันนี้แผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะคะ ป๊าป๊ายกมาชาร์จแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวถ้าชาร์จเต็มแบตเตอรี่อันนี้ก็คือเราจะสามารถใช้ไฟได้ประมาณ2วันนะคะ นี่นะคะโซลาร์เซลล์ค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะ แดดออกแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวแม่จ๋าจะต้องฟ้าวไปปลูกไม้ดอกเนาะที่แม่จ๋าซื้อมานะคะ เดี๋ยวจะไปเฮ็ดแปลงปลูก แต่ว่าแม่จ๋าบ่แน่ใจว่าดอกไม้ที่แม่จ๋าซื้อมาน่ะ เขาชอบแสงแดดแบบไหนนะคะ เขาชอบแดดจัดไหม หรือร่มรำไรหรือแบบไหน คือแม่จ๋าบ่ฮู้นะ ที่แรกก็คือแบบเนี่ยแดดมันจะมีแค่ช่วงนี้นะคะ อันนี้คือประมาณเที่ยงนะคะ แดดจะมีแค่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่แม่จ๋าตั้งใจคือแม่จ๋าอยากปลูกตรงแนวรั้วตรงนี้นะคะ ซึ่งคือถ้าเป็นเช้ามาหาช่วงบ่ายๆแบบนี้คือเขาจะไม่มีแดดนะคะ นี่คือเขาจะบ่มีแดดเลย แล้วป๊าป๊าก็เลยบ่แน่ใจว่าถ้าเขาปลูกไม้ดอกตรงเนี้ยเขาจะเกิดให้บ่ เพราะว่าตรงนี้จะมีแดดตอนช่วงประมาณสักบ่าย 3นะคะ ถ้าตะวันมาอยู่ตรงนี้ แถวนี้ถึงจะมีแดดนะคะ ประมาณบ่าย 3 4 โมงแลงอย่างประมาณนั้นเนี่ย ตรงนี้จะมีแดดนะคะ นั่นล่ะ ก็เลยเดี๋ยวบ่แน่ใจว่าจะจั่งไหนนะคะ แต่ที่นี่นะคะแม่จ๋าก็เลยกะว่าจะไปปลูกตรงประตูหน้าบ้านตรงนี้ก็คือจะมีแดดนะคะ นี่ เนี่ย เขาจะมีแดดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จ๋ากะว่าจะปลูกแถวนี้ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าจะจั่งไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบัวดินอีกสีหนึ่งนะคะ ซึ่งบัวดินเนี่ยคือแดดก็ได้ไม่แดดก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ จังที่เขาปลูกตรงนี้ก็คือว่าเขาไม่มีแดดนะคะนี่ เขาจะมีแดดแต่ช่วงบ่ายๆนะคะ ซึ่งก็เหมาะกับบัวดินค่ะ ก็สามารถปลูกได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบัวดินนะคะนี่ แล้วก็เป็นไม้ดอกทั่วไปนะคะเนี่ย ไม้หัวต่างๆ คือเขาสามารถปลูกในที่แบบว่าบ่ต้องการแสงแดดจัดก็ได้นะคะ แล้วในร่มตรงนี้คือไม่สามารถปลูกอะไรได้แล้วนะคะ เพราะว่าแม่จ๋าปลูกเอียงต่างๆเต็มหมดแล้วเนาะ แต่ว่าคือเขายังไม่เกิดเนาะ เดี๋ยวเขาจะทยอยเกิดนะคะ เนี่ย แถวนี้นะคะ ดอกนี่สวยจังเลย มีอยู่ดอกเดียวนี่ นี่นะคะ แถวนี้คือปลูกหยังบ่ได้นะคะ เพราะว่าแม่จ๋าปลูกเต็มหมดแล้วเนาะ บัวดินสีขาวนี่ก็สวยค่ะ นี่ อันนี้เป็นเบี้ยคะน้านะคะคะน้าใบหยิกเนาะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะ อันไหนที่พ่อแบ่งออกเดี๋ยวแม่จ๋าจะแบ่งออก เพราะว่าค่ะเฮาบ่แบ่งออกคือว่า เหมือนเขาจะแออัดกันเกินไปนะคะ แล้วก็คืออากาศเย็นก็บ่เป็นหยังด้านนอก เดี๋ยวแม่จ๋าจะลองเอาออกไปปลูกข้างนอกเบิ่งเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้อยู่บ้านแล้วก็บ่ได้รดน้ำเขานะคะ ถ้าเกิดว่าเอาไปปลูกข้างนอกเขาก็จะได้แบบได้หมอกได้หยังแหน่จังซี้นะ ถ้าฝนบ่ตกหรือถ้าฝนตกก็จะดีไปเนาะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะแยกออกนะคะ เบิ่งพี่น้อง น้อยหน่อย เขาจะรอดให้บ่บุนี่ ถ้ามีแดดมื้อเดียวแม่จ๋าคิดว่าต้องตายแน่ๆเลยค่ะ เบิ่งแหน่แต่ว่าก็ต้องเสี่ยงแยกออกนะคะ เพราะว่าต้นน้อยๆเขาเบียดกันแล้วเขาก็แบบบ่โตนะคะ อันไหนที่พอแยกออกก็แยกออกไปก่อนเนาะบ่ต้องย้านค่ะ เกิดก็เกิดบ่เกิดก็บ่เป็นหยัง เมล็ดพันธุ์เฮามีหลายค่ะพี่น้อง <laughs> แม่จ๋าก็เฮ็ดทิ้งเฮ็ดขว้างไปเนาะโอ้เพื่อนหนูล้มแล้วนั่น เก็บขึ้น ตั้งขึ้นดีๆ ตายเถอะละบ่ยั่งดอกดอกไม้อันนี้ <laughs> ย่านแตกอยู่ดอกพี่น้อง เออเบาๆลูกเบาๆเออนั่นเอาเดี๋ยวมาม่าจะปลูกตรงนี้ นี่
And here make a little hole, then I cannot go for it.
Little boy โอเค แม่จ๋าว่าจะปลูกไว้แถวนี้ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาโตจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะปลูกหาหม่องปลูกใหม่เนาะ อันนี้คือแบบพยุงให้เขาใหญ่นะคะ หลังจากที่เขากลับมาจากไทย ถ้าเกิดว่าเขาใหญ่แม่จ๋าจะย้ายไปลงกระถางนะคะกะช่วงนี้ก็คือปลูกแถวนี้ไว้ก่อนเนาะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องปลูกแล้วเรียบร้อย รดน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะได้ประมาณนี้เนาะสำหรับเบี้ยคะน้าใบหยิกของเฮานะคะก็หวังว่าเขาจะโตให้ในช่วงที่เขากลับเมืองไทยนะคะ หวังว่าเขาจะไม่ตายเนาะ ถ้าเกิดว่าเขาโอเคนะคะกะว่าเฮากลับมาก็สามารถจะแยกเขาออกไปปลูกหม่องใหม่ได้นะคะ นี่เนาะ ก็รอให้เขาโตค่ะก็แยกออกไปปลูกในส่วนต่างๆของสวนแล้วก็แยกไปปลูกในกระถางนู่นนี่นั่นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะก็เหลืออีกบางส่วนเดี๋ยวแม่จ๋าจะทยอยแยกออกเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็แบบทั้งแดดทั้งฝนก็ต้องค่อยๆเฮ็ดเอาค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นผักชีแม่จ๋าก็อยากแยกออกคือกันนะคะสำหรับผักชีนะคะ เพราะว่าเบิ่งสังเกตแล้วเขาก็จะแบบแออัดกันเกินไปแล้วก็รากเขาลอยไหมรากเขาลอยขึ้นมาจากดินนะคะ เขาก็เลยบ่ค่อยเจริญเติบโตปานใดเดี๋ยวแม่จ๋าจะหาหม่องปลูกขยับขยายออกคือกันนะคะสำหรับผักชีนะคะ อันนี้จะเป็นเมล็ดผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ของบ้านเฮาเนาะพี่เพิ่นให้มานะคะ จากปีที่แล้ว กะว่ากลับมาจากไทยเดี๋ยวแม่จ๋าจังจะปลูกนะคะ เม็ดฟักทอง อันนี้คือแม่จ๋าเก็บเม็ดไว้เองนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแมงลักนะคะ นี่แมงลักที่เราปลูกเองนะคะ แม่จ๋าเก็บเมล็ดไว้เนาะ เดี๋ยวกลับมานะคะ แม่จ๋าจังจะปลูกรอให้เขาฮ้อนคักกว่านี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็เม็ดผักชีนะคะ นี่ก็ถุงนี่ก็เม็ดผักชีคือกันนะคะนี่ ผักชีเก็บเมล็ดเองนะคะ ผักเสี้ยนนะคะ อันนี้ก็ผักเสี้ยน ผักเกษตรที่แม่จ๋าเอามาจากประเทศกรีกลันนะคะนี่ ประเทศกรีกนะคะ เม็ดผักเกษตร แต่ว่าแม่จ๋ากะว่าจะบ่ปลูกนะคะ เพราะว่าปลูกแล้วก็แบบเหมือนจะบ่เป็นผล ยกไปยกมาดูแลยากนะคะแม่จ๋าก็เลยบ่อยากปลูก ปลูกแล้วก็คือเขาแตกยอดแตกหยังให้อยู่แต่ว่าแม่จ๋าก็บ่กล้าเก็บกินละแพงเนาะนั่นล่ะก็เป็นการแบบเพิ่มภาระให้เจ้าของแม่จ๋าก็เลยตัดสินใจว่าจะบ่ปลูกเนาะนั่นล่ะแต่ว่าผักไทยต่างๆอย่างอื่นแม่จ๋าจะปลูกนะคะ กลับมาจากไทยเราจะปลูกเนาะแล้วก็อันนี้มีเม็ด อันนี้ก็จะเป็นเม็ดผักเสี้ยนนะคะนี่ผักเสี้ยนคือกันแล้วก็เม็ดบักเขียบน้อยหน่านะคะ น้อยหน่าถั่วกลับมาจากไทยนู่นแหละจังจะปลูกนะคะ อันนี้ก็เม็ดถั่ว อันนี้ป๊าป๊าซื้อมาให้ตั้งแต่ปีที่แล้วหรือ2 ปีแล้วบ่นี่แม่จ๋าก็บ่ได้ปลูกนะคะ ฟักทองแล้วก็แตง ฟักทองแล้วก็แตง อันนี้อะไรเนี่ย เม็ดมะละกอนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีผักกาดเขียวปี แล้วก็ผักชีไอ้ไม่ใช่ อันนี้ขึ้นช่าย อันนี้ผักอะไรไม่รู้ แล้วก็จะมีเม็ดกระเจี๊ยบ อันนี้แม่เพิ่นเอามาให้นะคะ แม่อยู่เมืองไทยเพิ่นเก็บไว้เพิ่นปลูกแล้วก็เพิ่นให้ลองเอามาปลูกเนาะแม่จ๋าเคยปลูกแล้วเขาเกิดอยู่แต่เขาบ่โตนะคะ แต่ว่านี่แหละเดี๋ยวแม่จ๋าจะลองปลูกอีกรอบนึงเนาะประมาณนี้แหละ สิ่งที่แม่จ๋าจะปลูกนะคะก็เดี๋ยวต้องรอกลับจากไทยค่ะ เมล็ดผักไทยแบบนี้นะคะ ต้องรอกลับจากไทยก่อนให้เขาแบบร้อนคักๆก่อนค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ยังหนาวอยู่บ่ไหวนะคะ อันนี้ก็เป็นเม็ดฟักทอง ซึ่งเม็ดฟักทองที่แม่จ๋าเก็บไว้คือว่าเนื้อเขาแบบเนื้อดีเปลือกบางนะคะแม่จ๋าก็เลยเก็บเมล็ดไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์เนาะก็บ่แน่เดี๋ยวแม่จ๋าอาจจะเอากลับเมืองไทยนำเนาะถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากได้ก็คอมเมนต์บอกมาก็ได้ค่ะเดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาไปให้นะคะเพราะว่าซึ่งเม็ดฟักทองก็หลายเนาะแม่จ๋าก็คิดว่าน่าจะปลูกบ่หมดดอกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบสถานที่เราไม่เอื้ออำนวยเนาะนี่เม็ดฟักทองก็เยอะมากนะคะถ้าเอาไปได้เดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาไปนะคะอันนี้เป็นฟ้าทะลายโจร เอามาจากไทยเดี๋ยวแม่จ๋าจะลองปลูก
Toi, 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 toi.
จะถอยไปไหนลูก
Ja.
นี่ไทยอยากได้เนาะ เพื่อแม่จ๋ากลับเมืองไทยจะเอาไปนำนะคะ ถ้าผู้ใดอยากได้นะคะ โอ้ครึ้มอีกแล้วปะฝนจะตกเข้าบ้านปะหนาวหนาว ทำได้แค่นี้แหละวันนี้
บ้านดาวคินดา
คินดาไม่หนาวเขาบอกว่าเด็กไม่หนาวเขาบอก โอ้ยหนูเนาะ เด็กก็คนเหมือนกันแหละ เด็กก็หนาวเหมือนกันแหละหนูเอ้ย ป้าป้า สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนไปละ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อู้ลมหนาวมาแล้ว เดี๋ยวค่อยทำต่อค่ะ ได้มือละนิดละน้อยแค่นี้ละ